โอเค
S T V Team four, this is Metal zero one.
เดี๋ยวเวลาลุย แล้ว
Radio check in the blind, over.
ก่อนอื่น
One, five, five,
ควรทำให้หน้าจอกูสว่างและเห็นอะไรได้ก่อน
five. Phase line Echo secure. We have execute authority.
เร็ว
We're one minute out. Copy that.
ไอเด็กสัตว์
Just don't start the party without us.
บททวงเวลากูเยอะแหละเวลากูมีจำกัดนะ เว้ย
Almost through.
โอ้เย่ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการ Worker Gamer ที วี เดี๋ยวครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Call of Duty Modern Warfare สาม
Primary entry point is open. Stay tight. It's open. Easy to get separated down here.
mission ที่สองนะครับไอ้ Hunting Kill อะไรไม่รู้ใช่ป่าวะ โอ้ตอนนี้เราก็ดำน้ำอยู่แล้วเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ยโอ้บานาน่าบอลเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เออ อู้เย่ไปเลย เอ้ยเชี่ยเนี่ยรถเอาคน ไอสัตว์รัฐบาลแม่งทำเฮี้ยอยู่แม่งปล่อยให้คนแม่งไอปล่อยให้น้ำแม่งท่วมคนนะโห ดูดิคนแม่งต้องตายอ่ะ
Damn.
ทำเฮี้ยอยู่ไอ สัตว์
Think anyone got out? Nothing we can do for them now.
โน่ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของ ประเทศครับ
Maintain two nine five degrees, three hundred meters to link up. Metal zero one, got you on the tracker.
ไม่ใช่ สิ
Roger, approaching rendezvous.
โอ้ นี่ที่ไหนวะเนี่ย
SEAL team should be up ahead. I see them.
อุโมงค์ โอเค guys
Subs on the move. Intercept window is closing fast.
โอ้เต็ม เลย
Roger that. Lead the way.
เศษซากอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ไม่ใช่แค่น้ำท่วมธรรมดามั้ง เออ เออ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  เอา
Frost, move. Watch your sonar.
มองมากไปหน่อยเลยเบี้ยวเลย
Russians are landmines.
เลย ว่ายเบี้ยวเลย
Eyes on your sonar. Mine.
โอ้อันนี้ก็ว่ายครับเนี่ยโอ้โหคนคนนี้ไม่ต้องใส่ชุดประดาน้ำเลยครับว่ายได้สบาย
Right, right.
อู้ ดอกไม้ไฟใต้น้ำ เอามาให้เราลงเหรอวะ ไปกันเป็นพระ
Got another mine.
ก่อนขึ้นมาโอ้โซโซ
Clear.
ชนได้ไหมใน โซ่เนี่ย
Power down, here we go.
โอ้ไอ้ power down
Target approaching.
อะไรวะเนี่ย
Oscar two, eight o'clock.
missile วะ บ้านใครบ้านใครรวยยิง missile เล่นวะ อู้ โว้โว้โว้
Steady.
บอกให้เงียบ ให้มันบินผ่าน
Wait till she passes.
Why does she pass? Why till she pass? ให้มันไปก่อน อะไรครับ รถคันเล็กต้องปล่อย ให้คันใหญ่ไปก่อนครับ
Okay, go.
เป็นตามมารยาทครับ แล้วเราก็ไป
Get in position.
ซ้ำมันครับ ไปตุ๋ยโตมัน
Planting.
สตาร์ทจากด้านหลังครับ
Planting. Frost, plant the mine on the sub.
โอเค ให้ ฟอร์ดแพนเดอร์ไมโอเคครับ โอเค guys please ให้กดปุ่ม F ครับ เอาแปะ ใช้สติ๊กเกอร์ เอ้ยใช้กาวตาช้างรับรองไม่หลุดแน่นอนครับ ยังไงก็ยังไงก็ติดเนิบครับ
Mine's armed. Clear out. Good job. We'll prep the exfil.
ของเขาดีจริงๆหันหน้ามาด้านหลังนะดีลูก
Going explosive. Hit it.
อยากเห็นผลงาน
Overlord, this is Metal zero one.
บูม บูม
Sub is surfacing. Commencing assault.
บู
Roger zero one.
ม
Continue to primary objective. We need control of the sub's missiles.
โอ้ปล่อยเลย อ้าวเออเออเออโอ้โอ้ยโอ้ยสึนามิยังไงเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่โผล่ขึ้นมา เฮ้โอ้ยผิวหนังเปื่อยหมดแล้ว เอากูขึ้นไป โอเค guys เออ โอ้โห มีถอดหน้ากากเหมือนจริงจัด เย้ ปืนตูมาแล้ว แล้วมึงใครเนี่ยฮะ โอ้ มันรู้ตัวแล้ว ฮะ อ๋อวันนี้ตามไอ้แซนแมนนี่วะ บูม มึงระเบิดรูเลยเหรอเนี่ย ระเบิดรูคลี่ครับ แต่โอเค ลูด อู้เย่สไลเดอร์แมน โอเค บุกเรือครับ เอ้า พี่เป็นไรอ่ะ อืม พี่ง่วง เฮ้ย เมาค้างอ่ะพี่ เมาอ่ะ มึงไม่ตอบกูอีกยิงอีก ยาโอ้ยสัตว์ไอเด็กเป็ดเอาตัวรอด เอ้ย อ้าว ไอสัตว์ นี่ไอแซนแมนเหรอวะ เฮ้ย มึงมาจากทางไหนวะเนี่ย โอ้ น้ำแตกกระจายไปหมดแล้วเนี่ยอ้าวแล้วมึงใครเนี่ยฮะ อ้าว แล้วมึงหัวทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ อันนี้ไม่เป็นปืนสั้น อ้าว พี่หวัดดี แบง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 โอ้โห ยิงตั้งกว่าจะหมดกว่าจะตายหมดแม็ก โอ้โห พี่ เออ <laughs> ไม่ดีครับ ไปแกล้งเขาไม่ดีครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยแหลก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 ลงมา มา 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 come on guys โอ้โหยเดี๋ยวพี่เคลียร์น้องยอยตายครับ คุณมนุษย์แซน อะไรเนี่ย อุ้ย โยไม่สนแล้วก็ตะมูฟเชี่ยมึงอะโอ้ยเฮ้ย อืมโผล่หัวมาทำส้นอะไรแล้วมึงจะแอบก็แอบไปดิ ใครยิงเชี่ยมาวะ อ๋อตรงนี้เหรอครับเนี่ย ขว้างระเบิดไปแล้ว เออ บุ้ม รอดเปล่าวะเอ้ยโผล่มาทำส้นอะไรมึงแล้ว มึงไม่โผล่มามึงก็รอดแล้วจะโผล่มาทำไมวะอืม ตอนไหนตอนนี้อ่ะโอ้เย่ guys โอ้ยยิงไม่โดนเลยเว้ย คานคานโอ้ยสัตว์ นานหลับเลยมึง แอบแอบเนียนนะครับไอสัตว์ โอ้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 หอบหอบแดกหอบแดก ไอสัตว์ยิงกูหนุกไหม อ่ะมนุษย์แซน โอ้ย เสียงเหมือนคนทัก Skype มา ครับเอาเครื่องกระตุกเลยทีเดียวเชียวเฮ้ย ไอสัตว์โอ้โหโอ้โหโอ้โหเย่ baby baby what are you going with อ้าวโอ้ โอ้ยเอาน้อยหน่าไปกินเอา บุ้มไม่มีใครตายสักคน ไอสัตว์ยังจะอึดอีกนะมึงเนี่ยขอที่หลบให้ข้าด้วย Hello guys ไก่ระเบิดฮ่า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 นี่ตุยตูด อืมอะไรมึงเนี่ยฮะ ต้องระวังเป็นอย่างดีครับ เราจะประมาทไม่ได้ อืม เอาไงครับพี่ เอาพี่อยู่นี่จะไม่ได้วะเอาพี่ไม่ทางไหนวะ โอเอฟโอเคครับ แปะโอ้โห กาวตาช้างเนี่ยครับเนี่ยแปะไม่มีหลุด อู้พระเอกตัวจริงกระโยไม่ต้องมายิงกูเลยเอ้ยไม่ต้องมาแทงกู โอ้โห เป่ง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 ยอ ตายหมด เผอิญใช้ เอ เจ ดี วี ดี ครับพระเอกตัวจริงสโลได้ของคุณสมบัติเมธานีครับ มึงทำไมมึงเนี่ยไปจับนมเขาอีกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่
Overlord, this is Metal Zero One.
จับนมเขาเหรอมึงจับนมเขาเหรออ้าว อ๋อลืมไปเกมนี้มันยิงเพื่อนได้นี่ว่ะ ไม่น่าเลยกู ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทของเกมครับเชื่อว่าสมจริงว่าแม่งสมจริงจัด โย โย โยโยเยเบ้ ยิงเชี่ยมึงเนี่ย
Area secure.
ดูเอาขอจับนมครับเด็กหื่นเอาคราวนี้เออ
All right, I got the launch keys. Overlord, this is Metal Zero One. I send checkpoint Neptune over.
คุณตีน
Roger zero one, copy Neptune.
I have the missile key, and I'm accessing the launch codes now.
อืมคีแซ นแมน โอ้ what the hell เนี่ย
Grid coordinates follow. Tango, Whiskey, zero, five, six, six, two, eight.
X X เออคุณเนอะ six six two H
Coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in thirty seconds.
condition confirm French สามสิบ second
Frost, get on the console.
Ford get on the console อ๋อเนี่ยครับ โอเคครับ อู้เย่กุญแจเสียบ
Three, two,
อาที่ทุกวัน
turn.
บิดชิมครีม จุ่มนม อืม โอ้ไอสัตว์
Roger, SEAL team is in position for exfil.
แม่งทิ้งกูไอเด็กสัตว์ รอกูด้วยเฮ้ย อู้เจ็ด
French truck, let's roll.
อ๋อโอเค โยอือ โอ้
Frost, punch it!
โอ้มีหน้าที่ได้ขับครับขับตามเรือดำน้าครับ โอ้ไอเชียนั้นก็เอาตัวรอดครับปล่อยให้กูไม่ได้กำบังอยู่คนเดียว ดูดิกูก็โดนยิงอยู่คนเดียวไอเด็กสัตว์โอ้ยโอ้ยกระตก โอ้ฟืน ฝูงโอ้ย เชียอะไรวะเนี่ย โอ้ย เออมึงไม่ต้องมาสั่งกูมากอะไรเนี่ยกูทำของกูได้ ไอ้แซนแมนนี่ โอ้ย โอเคโอ้โห โย แหมมี อ้าวเรียบร้อยเลยตายคือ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  เอาไม่ครับไม่ยุติธรรมครับ ตรงนี้ใช่ไหม อือ อือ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 โอเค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  ไม่ยิงโตดเหรอวะ หรือว่ายิงอะไรวะ โอ้ยจะสมจริงไปไหนวะ อืมโอ้เย่ guys let's fucking on เอ้ยเชี่ย โอ้โอ้เอ้ยเด้งเด้ง ไม่ มันนำเราไปเจอแล้ว อู้สไลด์หนอนเบช
There she is! Go, go!
มาแล้วใกล้ถึงแล้วเย้ เย้เบชเออลากขึ้นมาลากขึ้นมา เออ โอเค ได้กลับบ้านแล้วหวังว่าคงไม่มีอะไรกันนะ
All Eagles accounted for.
Mission complete.
Roger, Metal zero one. Missile strikes confirmed on multiple Russian hard targets in your A O.
กลับบ้าน ไปกันเลย
All primary threats neutralized.
กลับไปดูเบนเทนกันเย่เอ้ยอะไรวะ missile ทะลุตึกแล้วไม่พังได้ไงวะ
Good work, team. That's one for the books.
Easy day, Overlord. Sandman out.
โอ้โห เมืองนี้นั่งสารมันแม่งแก่แต่ละเกิดแต่สงคราม